ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลาซาบะไปห่อเมี่ยง ไปกินกับตำบักหุ่งบักถั่ว ข้าวต้มผัดก็สิเอาออกมาปิ้ง เป็นข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง เอาออกมาจากช่องฟรีซพี่น้อง สิไปตำป่นตำแจ่วปลา ปิ้งไปกินกับตำบักถั่วกับตำบักหุ่ง กินบ่หมดก็สิเอาไปเฮ็ดป่นพี่น้อง ก็สิไปตำแจ่ว ปลาสดๆ ไข่เต็มท้องเด้อพี่น้องเด้อ ปลารุ่นนี้ได้ปลามาสดๆ ไข่อยู่ในท้องเต็มเลย เดี๋ยวปิ้งสุกจั่งมาเบิ่งนำกัน ไฟแฮงพี่น้อง ไฟแฮงสิถอยออก ถอยออกห่างๆ ไว้พี่น้อง ถอยออกห่างๆ ให้มันกรอบๆ สิค่อยปิ้งให้มันกรอบๆ เหลืองๆ อันนี้ไฟแฮงโพด เดี๋ยวสิเอาปลามาปิ้ง ปิ้งปลาซาบะพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ๆ เต็มท้องอยู่ กินบ่หมดก็สิไปแกะตำป่นตำแจ่วแหละเนาะพี่น้อง มีทั้งคาวทั้งหวานเด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้ก็ข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง ไฟแฮงโพดก็เลยเอาออกไว้ข้างๆ เขาก่อน เดี๋ยวปิ้งปลาสุกจั่งสิย้ายเข้ามาเฮ็ดกรอบๆ แฮมแล้ว แฮมแล้ว ใกล้แล้ว ปิ้งปลาฮ้อนๆ พี่น้อง ปิ้งปลาฮ้อนๆ ไปกินกับตำบักหุ่งกับตำบักถั่ว ปลามีแต่โตไข่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ไข่เต็มท้องอึงลึงอ่างลางอยู่ เดี๋ยวสิไปซื้อมาอีก แล้วสิคั่วเอาแต่ไข่มันออก สิบ่ปิ้ง สิเอาไข่มันไว้เฮ็ดส้มไข่ปลาพี่น้อง ไปหาสูตรส้มไข่ปลามาก่อน ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ตำแตงพี่น้อง ตำแตงปูปลาร้า กับปิ้งปลาฮ้อนๆ มาซดนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตำแตง ตำแตงกับปิ้งปลาฮ้อนๆ ตำแตงปูปลาร้า ผักก็จะกินบ่ ปลาพี่น้อง ปลากินบ่หมดดอก กินบ่หมดก็สิแกะ แกะเอาเนื้อไว้ตำป่นตำแจ่ว มันได้ก่อไฟแล้วพี่น้อง มันได้ก่อไฟ มันได้ดังไฟแล้วก็เลยปิ้งหมดเลย ไข่เต็มท้องพี่น้องเนี่ย สิไปซื้อใหม่ สิไปซื้อมาใหม่ สิเจาะเอาไข่มัน เนี่ยพี่น้อง ไข่มันแม่ มีแต่ตัวไข่ๆ เอาไข่มันมาเฮ็ดส้มปลาพี่น้อง อิหยังกะ ส้มไข่ปลา เดี๋ยวหน้าสิจกไข่มันออกก่อน บ่เฮ็ดก็สิเอาหมก หมกใส่ใบตอง ปิ้งไฟหอมๆ ใส่ผักอีตู่ เดี๋ยวนี้ใบตองเพิ่นเอาไปเฮ็ดข้าวต้มหมดพี่น้อง บ่มีใบตองก็เลยบ่ได้ปิ้ง ก็เลยบ่ได้หมก เดี๋ยวงานหน้า ตัวเดียวก็กินบ่หมดพี่น้อง ตัวเดียวก็กินบ่หมดอ่ะ ไข่มัน จอกินแต่ไข่ก็พอละพี่น้องเอ้ย ไข่มันเอาไปป่นไปเฮ็ดแจ่วบ่ได้เนาะมึงเนี่ยพี่น้อง ไข่มัน กินแต่ไข่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง เนื้อมันแบบ สิไปตำเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดน้ำพริกไว้ถ้ากินหลายๆมื้อ กินแล้วก็สิแกะเนื้อปลาพี่น้อง เฮ็ดป่นแหน่ เฮ็ดน้ำพริกอัน อีหยังพี่น้อง ไปตำน้ำพริกตาแดง ตำมาไปทอดกรอบๆ เดี๋ยวกินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่งอีกอยู่ตัวหนึ่ง เห็นหมู่เพิ่นอยู่หนทางก็บ่ได้ทักเพิ่นพี่น้องหิวข้าวฟ้าวมากินข้าว เผ็ดเด้อพี่น้อง ไปแค่นี้นะจ้า เผ็ดตำบักแตง เผ็ดตำบักแตงไปหาบักส้มมากินแก้เผ็ด ยำปูดองกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเทถิ่ม ใส่หลายโพด พ้อกันคลิปหน้าจ้า